Audio Jungle.
ผมไม่น่าเชื่อนะคะว่าสมัยก่อนคือวาตัวเล็กน่ารักมาเจอวาอีกทีนึงตกใจค่ะว่าทำไมวาอ้วนขึ้นหน้ากลมมากเลยนะคะ
วาอยากให้น้ำหนักกลับไปเหมือนตอนเรียนมหาลัยค่ะ วาก็เลยตัดสินใจเข้าโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็มั่นใจนะคะว่าจะช่วยให้วากลับไปน้ำหนัก 45 เท่าเดิมได้ค่ะ
Audio Jungle.
วันนี้เป็นวันแรกของโปรแกรม TR90 นะคะ นี่แหละค่ะผู้ช่วยของวาเองค่ะ ก่อนรับประทานอาหาร 15 นาทีอย่าลืมทาน CNTRL แล้วก็ Complex นะคะ ปกติวาจะทานข้าวเท่านี้นะคะ แต่ว่าในโปรแกรมค่ะ เราต้องลดคาร์โบไฮเดรตลงมาครึ่งหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นวาจะกินข้าวแค่ครึ่งเดียวนะคะ ผ่านไป 15 วันแล้วนะคะ น้ำหนักวาลดไป 1 กิโลแล้วค่ะ ความหวังที่จะลด 6 กิโลค่ะ เป็นไปได้แน่นอนค่ะ หลังจากกิน CNTRL แล้วก็ Complex ไป 15 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารของวาแล้วค่ะ สำหรับมื้อเย็นนะคะ มื้อนี้วาขอเลือกเป็นเชคค่ะ ชงง่ายดื่มง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ โชคดีมาก ๆ เลยนะคะ ที่ในเซตค่ะ มีเครื่องช่วยออกกำลังกาย Body Trimmer ค่ะทำให้การออกกำลังกายของวาเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้ว่าย้ายมาอยู่คอนโดใหม่ค่ะ ก็เลยจัดบ้านนะคะ ถือโอกาสเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยค่ะ ตัวเลขของวาคือ 15 ค่ะ วาภูมิใจในเลขนี้มาก ๆ เพราะว่าเอววาลดไปถึง 15 เซนเลยนะคะ แล้วหมายเลขคุณล่ะคะ เป็นเท่าไหร่คะ